สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรียนคำอ่านคล่องสระแอะและตัวสะกดนะคะ ก็ให้นักเรียนคัดเติมสระที่หายไปฝึกอ่านและส่งวิดีโอมายังไลน์ให้คุณครูนะคะ มาฝึกประสมเสียงกันนะคะ โอเค โอ้ ใหญ่ไปเนาะ อ่ะ กอ แอะ แกะ แกะ กอ แกะ กอ แอะ แกะ แกะ ดอ แกะ เสียงจะสั้นนะลูก สระแอะกับตัวสะกดนะคะ กอ แอะ แกะ แกะ มอ แกม กอ แอะ แกะ แกะ บอ แกะ กอ แอะ แกะ แกะ นอ แก่น กอ แอะ แกะ แกะ งอ แก๋ง อ่ะ ฝึกอ่านกันนะคะ หอยอ อาหยา หยา เอก ยา ตัวนี้นะลูกยา มาจากคำว่าหอยอ อาหยา หยา เอก ยา ตัวนี้นะคะ ขอ แอะ แขะ แขะ งอ แข็ง กอรอ อากรา กราวอกราว กราวโท กร้าว อย่าแข็งกร้าว ซออือ ซือ ซือโท ซื้อ นออำ นำ นำโท น้ำ ขอแอะ แขะ แขะ งอ แข็ง ซื้อน้ำแข็ง ยออายา ยายอยาย ขอแอะ แขะ แขะงอแข็ง รอแอแร แรงอแรง ยายแข็งแรง เห็นไหมคะ ถ้าสังเกตนะคะ เสียงแข็ง เสียงจะสั้นกว่าแรง เสียงจะลากยาวกว่านะคะ อ่ะ คำต่อไป พอ อี พี พี เอก พี่ ขอ แอะ แขะ แขะ งอ แข็ง ขอ อะ ขะ ขะ นอ ขัน พี่แข็งขัน ขอ เอา เขา ขอ แอะ แขะ แขะ งอ แข็ง จอ ไอ ใจ เขาแข็งใจ ปอลออา ปลา ขอ แอะ แขะ แขะ งอ แข็ง ตอ อัว ตัว ปลาแข็งตัว ทอ อำ ทำ ขอ แอะ แขะ แขะ งอ แข็ง ขอ อ ขอ ขอโทข้อ ทำแข็งข้อ ดอ อิ ดิ ดิ นอ ดิน ดินโท ดิ้น ดอ แอะ แดะ แดะ กอ แดก มีไม้ยมกด้วยนะคะ อ่านว่าดิ้นแดกแดก ตออาตา ตายอตาย ขอแอะ แขะ แขะงอ แข็ง ทอ อือทือ ทือเอกทื่อ ตายแข็งทื่อ ฟอไอ ไฟ วอแอะ แวะ แวะ บอแวบ มีไม้ยมกด้วยนะคะ ไฟแวบแวบ ดออูดู ขอแอะ แขะ แขะ งอ แข็ง กอรอแอแกร แกรงอแกรง แกรงเอกแกร่ง ดูแข็งแกร่ง หอยออา ยายาเอกยา หออัว หัว ขอ แอะ แขะ แขะ งอ แข็ง ยาหัวแข็ง อัดคลิปเสร็จแล้วส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ